สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวชนนันท์วันอินทร์ครูกศนตำบลอ่างแก้ว วันนี้จะมานำเสนอหลักสูตรอาชีพโภชนาการ อาหารเสริมของพืช กัญชาและกัญชง ในรูปแบบการศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ วิชาเบเกอรี่ และน้ำสมุนไพรอารมณ์ดี จะมีรูปแบบและการดำเนินการอย่างไร ขอให้ติดตามตอนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรมศึกษาต่อเนื่องนะคะ การศึกษาแบบชั้นเรียน วิชาชีพนะคะ 31 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ หลักสูตรเบเกอรี่และน้ำสมุนไพรอารมณ์ดีนะคะ โดยมี นางสาวกุลวดีรองจ่าเมืองนะคะ เป็นวิทยากรที่ผู้ให้ความรู้นะคะ คุณวิทยากรคะ นึกยังไงนะคะถึงเอากัญชามาใส่ในเบเกอรี่ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็เนื่องจากว่าพืชสมุนไพรกัญชานะคะ ได้รับการปลดล็อกให้ใช้อย่างถูกกฎหมายได้ทั่วไปแล้วค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้จาก น้ำอะค่ะที่มีส่วนผสมของกัญชาค่ะวางจำหน่ายได้ทั่วไป ทีนี้ขิมก็ได้ทำอาชีพเบเกอรี่อยู่แล้ว ก็เลยได้ลองเอาใบกัญชาค่ะนำมาเป็นส่วนประกอบของขนมที่ทำอยู่อะค่ะ ในอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ เพื่อเป็นไอเดียในการทำขนมรูปแบบใหม่ แล้วก็เพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคอะค่ะ แล้วก็พืชสมุนไพรกัญชานะคะ ก็จะมีสรรพคุณที่ช่วยในการผ่อนคลายได้ด้วยค่ะ
วันนี้นะคะ คุณวิทยากรช่วยบอกหน่อยค่ะว่าอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้มีอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะวันนี้ก็จะทำเป็นชิฟฟ่อนเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ อุปกรณ์หลักๆที่ใช้ก็คือจะมีแป้งเค้กนะคะ น้ำมันพืชค่ะ กะทินะคะ น้ำตาลทรายไข่ไก่มะพร้าวและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นกัญชานะคะ มีทั้งแบบสดนะคะ แล้วก็แบบแห้งด้วยค่ะ
ค่ะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่า เรานำส่วนประกอบที่มาใช้ก็คือกัญชาใช่ไหมคะ เราก็ได้มีการศึกษาแล้วนะคะว่าเรานำมาเท่าไหร่ถึงจะไม่เป็นอันตรายกับผู้บริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ เราก็จะมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับหลักสูตรเบเกอรี่และน้ำสมุนไพรอารมณ์ดีนะคะ วันนี้เราก็สำเร็จด้วยดีนะคะ กับชิฟฟ่อนมะพร้าว ที่เราใส่กัญชาลงไปนะคะค่ะนี่คือผลงานนะคะของเรานะคะ